ทำอาหารกันนะครับ เดี๋ยวจะทำเมนูเด็ดนะครับ ซุป ทำทำซุปเนื้อซุปหางวัวนะครับ แต่ว่าผมจะทำซุปหมูนะครับ เพราะผมมีวัตถุดิบคือนี่ครับ นี่ครับหมักเครื่องในหมูแล้วนะครับ เมื่อกี้ทอด นะครับ ส่วนหนึ่งแล้วอันนี้จะทำซุปนะครับ เพื่อให้มีน้ำซุปด้วยนะครับ โดยอาศัยนี่แหละครับ มี นะครับ เติมทิป ผงทำซุปเนื้อนะครับ เราก็ทำซุปหมูก็น่าจะได้ ตอนนี้ก็ตั้งไฟเดือดแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวก็จะเอาเนื้อหมูลงก่อนนะครับ หมูของเรานะครับ มี กระเพาะแล้วก็หัวใจนะครับ ลงไปเลยครับหม้อเดือดแล้ว อู้ร้อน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  แล้วก็หมักส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ใส่เกลือใส่ เครื่องเทศไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้สุกแล้วก็จะเติมน้ำซุปลงไปครับ เป็นน้ำซุปสำเร็จนะครับ ที่เราซื้อมา ถุงนึงก็ยี่สิบแปดบาทถ้าจำไม่ผิด ทำง่ายๆครับทุกวันนี้ <laughs> เคล็ดลับง่ายๆบ่ต้องไปตำเครื่องเทศเครื่องหยังยาก อาศัยจากตลาดเลยครับผม น้ำซุปสำเร็จ นะครับ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนนะเดี๋ยวทำน้ำซุป ตุ๋นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เปิดไฟแรงอยู่แล้วค่อยๆผ่อนไฟลงเนาะ ครับรู้สึกว่าหม้อจะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม น้ำซุปลง นะครับผงผง ผงทำซุปนะครับ เอาลองดูครับเป็นครั้งแรกผมก็ไม่เคยทำนะครับเพิ่งซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วแหละยังไม่ทำสักที อ๋อมันก็น่าจะเป็นอะไรที่อร่อย แน่ๆ คิดว่านะครับผม น้อยไปหรือเปล่าน่าจะพอดีเลย เพื่อให้ได้รสชาติกลมกล่อมนะครับเดี๋ยวผมจะหั่นพริกหยวกเข้าไปด้วยนะครับ พริกหยวกเข้าไปด้วย วันนี้เราไม่มีมะเขือเทศเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการบีบน้ำมะนาวเอานะครับ แซ่บๆอีสานบ้านเฮาบ้านๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวไปหั่นหยวกพริกหยวกก่อนครับ ครับใส่พริกหยวกลงไปเลยนะครับ นี่เราจะปรุงรสให้มันมีรสเปรี้ยวนิดหน่อยด้วยมะนาวนะครับ ตอนมันสุก ใช่ปะ เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ซื้อมะเขือเทศมา ตุนไว้ก่อน ให้สุกเดี๋ยวค่อยชิมนะครับ เดี๋ยวจะหั่นพริกแดงลงไปอีกสักหน่อยนะครับแต่ใส่เยอะไม่ได้ลูกกินไม่ได้ครับเอาเอาแค่นี้แหละครับไม่ใส่ละ เดี๋ยวลูกผมทานไม่ได้ อ่าช่วงนี้มาตำบักหุ่งกันดีกว่าครับผม ตำมะละกอนะครับเทคนิคทำให้มัน พริกแตกง่ายแล้วมันกระเด็นเข้าตาก็คือเอาเส้นมะละกอลงไปก่อน ถ้าเป็นพริกแห้งมันก็จะ บดได้ดีครับ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนเลยครับไปเด็ดมาบานๆเลย สดสด จะเผ็ดไปหรือเปล่าสำหรับลูกผม ผมไม่เผ็ดมากครับ น้ำปลาร้าปรุง เอาตัวไหนดี สูตรสำเร็จรูป สูตรปลาร้าโหน่งโอ้ปลาร้าโหน่งในการ มันคือยังไงโหน่งไม่เข้าใจครับ นัวบอกเครื่องใด อ่ะน้ำปลาดี ครับ เสร็จเส้นลงไป มะนาวก่อนเนาะ นี่มะนาวก่อน ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ เอายวกไปเนี่ย คือแห้งแค่สิบ่จางกว่าเนาะบัดนี้เนาะ โอ้บ่แน่เลย มันยังบ่ทั่วเนาะ ขากับศพกับสากก็ต้องโหลนกันจักหน่อยครับปงๆจักหน่อย <laughs> ใส่มะนาวเข้าไปแล้ว เอาจางค่อยว่ากันชิมมันดู อืม คือบ่จางสุพอดีเลยโอเคครับได้การแล้ว อย่างนั้นก็จะไปหั่นหมูทอดนะครับไปกินกับ อ่านี่ครับอาหารเช้าของเราเสร็จเรียบร้อยเป็นส้มตำ นะครับเครื่องกระเพาะทอดหัวใจทอดแล้วก็ ต้มนะครับ อ่า นี่ครับ สุดยอดเลยซุปนะครับซุปกระเพาะหมู แล้วก็หัวใจนะครับ แซ่บๆครับไปเลยเลยไปเอาช้อนมาลูกไป เอาช้อนมาเร็ว ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง เป็นไงส้มตำเป็นไงเผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ
ใช่
นี่ครับ
พ่ออะไรกี่เม็ดเหรอบอก
กินมือครับเม็ดเล็กๆประมาณห้าหกเม็ด
ไม่เล็กเหรอ
อืม
ไม่เล็กๆนับมาครึ่งเม็ดไง
อืม อืมอร่อย